ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาทดสอบในเรื่องของการติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC ใส่ในออฟฟิศนะครับ เมื่อเทียบกับแอร์ เอ ซี นะครับ แอร์บ้านทั่วไปนะครับ สองหมื่นสองพัน บี ที ยู ว่าจะเพียงพอกับการที่จะใช้ทดแทนกันได้หรือไม่นะครับ พื้นที่ห้องของออฟฟิศนี้นะครับอยู่ที่ สี่คูณเจ็ด เมตรด้วยกันรวมถึงห้อง ด้านหลังรวมถึงห้องน้ำนะครับอยู่ประมาณสี่คูณเจ็ด เมตรด้วยกัน ในเรื่องของการทำความเย็นนะครับไอ้เรื่องความเย็นก็สามารถที่จะทำความเย็นได้ดีนะครับแต่พื้นที่ห้องนะครับ ก็ ดูแล้วจะไม่เหมาะกับสี่คูณเจ็ด เมตรนะครับส่วน แอร์ เอ ซี นะครับคือแอร์บ้านนะครับ สองหมื่นสองพัน บี ที ยู ที่ติดตั้งอยู่เดิมอันนี้นะครับก็สามารถทำความเย็นได้แบบหนาวๆนะครับสำหรับออฟฟิศขนาดนี้แต่ตัวนี้นะครับ ถ้าจะให้เหมาะจริงๆนะครับอยู่ที่ประมาณห้องพื้นที่ห้องอยู่ที่ประมาณสี่คูณสี่หรือว่าสี่คูณห้าเมตรอันนี้ทำความเย็นได้แบบสบายๆนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์แต่ตอนนี้ผมทดสอบด้วย switching นะครับเพื่อการทดลอง นะครับเพื่อการทดลองให้เข้าถึงแอร์ไฟฟ้า DC พวกนี้ให้มากที่สุดนะครับเพื่อใช้ในออฟฟิศหรือว่าใช้ในห้องนอนหรือว่าใช้ในช่วงกลางวันนะครับมีลูกมีหลานหรือว่าเมื่อมีคนแก่คนเฒ่าอยู่บ้านนะครับเปิดแอร์ให้ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับแม้แต่บาทเดียวนะครับโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ สัก หกถึงเจ็ด แผงรวมถึงตัว ชุดแปลงไฟจาก DC นะครับเป็น DC ยี่สิบสี่ โวลต์จากแผงโซลาร์เซลล์เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์หนึ่งเครื่องนะครับรวมถึงแบตเตอรี่ของรถยนต์อีกสองลูกนะครับก็สามารถที่จะ นอนนะครับพักผ่อนภายในบ้านโดยที่ไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับโดยในชุดแบบนี้นะครับเป็นชุดที่ประหยัดประหยัดนะครับแอร์ไฟฟ้า DC แบบนี้ประหยัดมากๆนะครับส่วนตู้ คอยล์ร้อนข้างในตัวในเป็นของแอร์บ้านนะครับใหญ่กว่ากันเยอะมากนะครับท่านที่สนใจหรือมองหาปรึกษาในเรื่องของการทำงานของแอร์ไฟฟ้า DC แบบนี้ได้ นะครับยินดีนะครับให้คำแนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองในเรื่องของเอ่อการใช้แผงโซลาร์เซลล์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อการทดลองที่สมบูรณ์แบบนะครับกับชุด แปลงไฟนะครับจากโซลาร์เซลล์เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช้กับ แอร์ไฟฟ้า DC แบบ DC แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มี เอ ซี เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับว่าจะทำงานได้แบบไหนอย่างไรสามารถที่จะทดแทนกันได้โดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าไฟได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวดูคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผมจะมารายงานให้กับเพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามดูนะครับขอบคุณครับ